พอใจชาแนล ร่วมกับ เจนี่ฟู้ด เสนอ
พอแล้วพอแล้วโอ้โหมวนข้างนอก
เคิมเนี่ยฮะสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบายซ่า
<laughs> ดีครับ บายซ่า
ฮา
เฮ
เฮ
กลับมาหากับพวกเรานะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีเลยนะครับ
ครับผมรับชมรายการของเราได้นะฮะถึง2ช่องทาง
ครับ
ช่องทางแรกนะครับพอใจ Channel อีกหนึ่งช่องทางก็เข้าไปที่ www.pojaichannel.com นะครับ
ครับผม
วันนี้ก็โอ้โหอากาศก็ยิ่งร้อนขึ้นทุกวันนะฮะ
ร้อนมากเลยนะฮะอากาศคนร้อนอากาศร้อนคนอย่าใจร้อนนะครับ
ใจร้อนนี่แต่พูดถึงหน้านี้นะก็จะเป็นหน้างานบวช
งานบวชครับ
ครับผม
ผมก็กราบร่วมบุญเลยนะฮะกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับ26 พฤษภานี้ผมจะทำการอุปสมบทนะครับ
ฮะ
เพื่อทดแทนบุญคุณบิดามารดาและบวชถวายเป็นพระราชกุศลให้กับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ครับผม
วันที่26 พฤษภานะฮะวัดนครชื่นชุ่มพุทธมณฑลสาย 4 นะครับ
ครับผม
7 โมงเช้าปงผมนะฮะ
ฮะ
8 โมงก็สิงโตมังกรกองยาวกระตั้วของคุณบอลเชิญยิ้มนะฮะร่วมแห่นะครับแล้วเข้าโบสถ์แล้วก็เลี้ยงเพลวันนั้นตลกศิลปินมากมายเลยนะครับถ้าอยากไปชมไปได้แต่เขาไม่แสดงนะครับไปร่วมแห่ผม
ครับผม โอ้ ครับผม ก็คือไปร่วมทำบุญ
ครับผม
นะเขาบอกว่าทำบุญที่บวชพระใหม่นี่โอ้ได้บุญมากนะคุณผู้ชมครับก็ฝากไว้ด้วยนะคุณเชษฐ์เขาจะบวชทดแทนพระคุณบิดรมารดานะครับส่วนผมก็ไม่มีเวลามากฮะใครที่เป็นแฟนต่องก็ดูละครด้วยลิเกเงินร้อย
ครับผม ครับ ครับผม ทำไม โอ้โหลิเกเงินร้อยนี่กำลังสนุกมากเลยนะฮะ
ช่องเจ็ดสีเมื่อวาน on air เป็นตอนแรกนะฮะนี่ก็ดูทุกวันเลยเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้นะฮะเราไป
ครับ โอ้โห หาก่อน
หาเพื่อสุขภาพก่อนนะฮะเพราะรายการของเราสนับสนุนโดยเครื่องดื่มเอนไซม์เจนิฟูดนะฮะกับช่วงแรกครับช่วงแก๊กซ่าฮาเฮ
ครับผม ครับ แก๊กซ่า
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
ครับผมอ้าวแก๊กแรกของเราบอกว่าคนอีสานนี่น่าสงสาร
คนอีสานเดี๋ยวนี้ไม่น่าสงสารแล้วคนอีสานเดี๋ยวนี้เรียกตัวเองเขาเรียกอีซึนอีซึน
อีซึนนะฮะออกเป็น
ครับไม่ใช่อีสานแล้วอีซึน
ออกภาษาเป็นแบบ accent ออกภาษาอังกฤษนะอีซึนนะฮะ
ครับผม อีซึน
น่าสงสารยังไงนะฮะเราไปดูกันดีว่าคนอีสานน่าสงสารไงครับ
ไปดูกันครับ
นั่นน่ะดูมีความสุขสนุกสนาน
มีความสุขสิผมมากินเจนี่ฟู้ด
อ้าว แล้วไปทำอะไรมาอีกมีความสุขเห็นหายไปหลายวัน
ฮะ โอ้ไปทำบุญมาสิคุณตายเอ้ย
ทำบุญ
ทำบุญครับ
ที่ไหนที่ไหนเนี่ย
ก็ที่วัดไง
วัดจังหวัดอะไร
ใครไปทำบุญที่ห้างวะ
รู้แล้วแต่ว่าวัดน่ะวัดอะไรจังหวัดอะไร
โอ้โหจังหวัดกาฬสินธุ์คุณกระต่ายบ้านภรรยาของผมเลย
เฮ้ยกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
นี่คุณคนอีสานเลยเนี่ย
ไม่ใช่คนอีสาน
เขาเรียกคนอะไรฮะ
People Small Note
แปลว่า
ประชากรพิการดั้ง
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
เรียก adapt ตัวเอง
แหม
adapt ตัวเอง
แต่คนอีสานเนี่ยผมชอบนะนิสัยใจคอเขาดีนะทุกคนเลยนะ
เอาดีทุกคนคนอีสาน
ที่เขาพบมาแต่ที่สำคัญคือคนอีสานในบ้านเขาน่าสงสาร
น่าสงสารไงเดี๋ยวนี้บ้านผมเจริญหมดแล้ว
เจริญที่ไหนผมเคยเจอคนอีสานเคยถามเขามาแล้วนะ
ถามว่าไง
บ้านคุณเนี่ยน่าสงสารจริงๆอ่ะอย่างบ้านเราเนี่ยเรียก7
น่าสงสารตรงไหน
โมงเช้าบ้านคุณเรียกว่าอะไร
7 โมงเช้า
เห็นไหมเนี่ย7 โมงคุณก็นั่งเศร้ากันแล้ว8 โมงอ่ะ
8 โมงเช้า
9 โมง
9 โมงเช้า
11 โมง
11 โมงเช้า
เห็นไหม11 โมงยังนั่งเศร้าก็อยู่เลย ตอนบ่ายยิ่งน่าสงสารก็ไปใหญ่เลย
น่าสงสารอะไร
แทบไม่มีกินเลยตอนบ่าย
ทำไมจะไม่มีกิน
อ่ะอย่างบ่ายโมงบ้านคุณว่ายังไง
บ่ายโมงแรง
เห็นไหม2 โมงอ่ะ
2 โมงแรง
4 โมง
4 โมงแรง
6 โมง
6 โมงแรง
เห็นไหมแรงยัน6 โมงเลยน่าสงสารจริงๆยิ่งตอนมืดเนี่ยยิ่งออกจากบ้านไม่ได้เลยนะ
ทำไมจะออกไม่ได้
มืดไม่เหมือนที่อื่น
ยังไง
บ้านคุณเรียกว่ายังไงเวลามืดมืด
มืดตึ๊บ
นี่ไงเห็นไหม มืดตึ๊บเลยมองไม่เห็นอะไรเลยเห็นไหม แต่จะมีน่ารักอยู่หน่อยนึงไอ้ตอนใกล้ๆสว่างอะ
ตรงไหน ใกล้ๆสว่างน่ารักไงไหม
ช่วงตี 4 ตี 5เขาเรียกว่าอะไร
คอนชีแจ้ง
นั่นแหละก่อนที่แจง ก่อนที่แจงน่ารักดีนะ
คอนชีแจ้ง
ภาษาอังกฤษสะกดไงภาษาอังกฤษ
KOY งอ W 2 ตัว
จริงๆไม่ได้เศร้าอย่างที่คิด
ครับมันเป็นภาษา
ภาษาสำเนียงออกมันก็เลยดูว่าเป็นเป็นว่าเศร้ากับเศร้าสาวสาว
สาวสาวกับเศร้า
สาวกับเศร้านะครับ
นี่แกงที่สองแล้วก็บอกเตียห่วงลูกสาว
โอ้ยใครที่มีลูกสาวนี่ก็ต้องหวงของธรรมดาคุณก็มีลูกสาวไม่ใช่หรือ
ครับ มีฮะแต่ไม่ต้องห่วงลูกสาวผมตอนนี้อยู่ม.2 เริ่มจะเป็นทอมแล้วครับ <laughs> จริงๆเริ่มจะเป็นทอมแล้วพาไปซื้อเสื้อผู้หญิงไม่เอาแล้ว
ลักษณะต้องย้ายไปอยู่ทุ่งสีกันซะแล้ว
<laughs> ทำไมฮะ
อ้าวทุ่งสีกันไงเป็นทอม เอางง
งงไปดูเขาห่วงยังไงลูกสาว
ครับผม
มีสองคนพ่อลูกเป็นคนจีน ลูกก็จะเรียกเตียเตียเนี่ยแหละเขาไปดีวันนั้นแต่งงานลูกสาวแต่งงานแล้วเตียเนี่ยเป็นห่วงลูกสาวมาก
โอ้
ห่วงแบบโอ้โหทีนี้แบบว่ายุงไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอมเลยอ่ะแล้วนี่จะต้องแยกเรือนไปแล้วอ่ะ
ใช่ดิ
เรียกลูกสาวก็ถามเลยว่าบอกว่านี่คืนนี้ส่งตัวเข้าหอนะ ถ้าเกิดว่า เจ็บปวดทรมานอะไรเนี่ย ให้ร้องเรียกเตี่ยดังๆเดี๋ยวเตี่ยก็เข้าไปช่วย
ใช่เอาเป็นห่วงลูกไง นี่ไง
แต่ถ้าเกิดว่ามีความสุขนะ
เออ
ให้ร้องเพลงชาติ
โอ้มีการส่งซิกกันไว้
ถึงเวลาส่งตัวเข้าหอปั๊บ
เป็นไง
เตี่ยคอยเอียงหูฟังนะ
เออ
ไอ้ลูกสาวก็เจ็บปวดทรมานแบบจะได้เข้าไปช่วยเหลือ
อ่า
แป๊บเดียวส่งตัวเข้าหอปั๊บได้ยินเสียง เตี่ย
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยลูกสาวเป็นแล้ววะห่วงอะโหลูกสาว
ห่วงลูกเลย
เดี๋ยวถ้าร้องอีกนะมีเรื่องแน่
อ่า
ต้องพักได้ยินเสียงร้องเตี่ยเตี่ย เตี่ยเตรียมจะวิ่งแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวจะร้องอีกทีแล้วเป็นเรื่องเลย
เป็นเรื่อง
ร้องจริงๆ
ร้องไง
เตี่ยเตี่ยเตี่ย
สามทีเลยคนนี้
เตี่ยวิ่งไปถึงหน้าห้องเลยเสียงสวนลงมาเลย
เสียงอะไร
เตี่ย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  เตี่ยเตี่ยเตี่ย
เราก็เลยยืนตรงเลย
ยืนตรงเลยเตี่ยเตี่ยเตี่ยโอ้ยบ้า
โถ่
เนี่ย
มันเป็นเรื่องเล่าเรื่องจริงไม่มีใครจะไปยืนเฝ้าลูกอย่างนั้น
ความเป็นห่วงก็ต้องห่วงในที่วาระโอกาสที่เหมาะสม
ครับผม
ไม่ว่าลูกสาวส่งตัวเข้าหอไปห่วงกันไม่ได้ครับ
เขาอายอะสิ ฮาพอแล้วผมว่าเดี๋ยวพักดื่มเจนี่ฟูดสักครู่นะครับ
ครับผม
ช่วงหน้ากลับมาแจกซ่าฮาเฮ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
ระวังให้ดีนะที่นี้คาถาไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องใช้วิชา จะรักไม่รักบอกมาถ้ามีปัญหาก็ต้องเป่ากระหม่อม อปปัตติเทนาอปัตติยาอปัตติเท
พอแล้วพอแล้ว
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2รายการนะครับกับช่วง
แจกซ่าฮาเฮ
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเอนไซม์เจนี่ฟู้ดนะครับ
ครับก็ซ้ำย้ำเตือนกันเป็นประจำนะฮะท่านใดโทรมาเล่นเกมกับเราแล้วได้ของรางวัลภายในอาทิตย์นี้
ครับ
ขอสงวนสิทธิ์ไปอาทิตย์หน้านะครับบ้านเลขที่1โทรได้1ท่านอย่าปลอมชื่อปลอมเสียงนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนท่านใดได้ของรางวัลแล้ว เราติดต่อไปไม่ตอบกลับ
ภายใน1อาทิตย์
ครับ
เราขอตัดสิทธิ์ทันทีนะครับ
เดี๋ยวไปชมกติกาและของรางวัลกันเลยนะครับ
ครับ
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะทำการคัดเลือกผู้ร่วมเล่นเกม โดยการเตรียมลูกปิงปองทั้งหมด 10 ลูก ซึ่งลูกปิงปองแต่ละลูกจะมีหมายเลขตั้งแต่ 0 ถึง 9 จากนั้นพิธีกรจะทำการคละลูกปิงปองทั้งหมด แล้วสุ่มหยิบขึ้นมาเพียง 1 ลูก หากหมายเลขที่ปรากฏบนลูกปิงปอง ตรงกับเลขใดเลขหนึ่งในบ้านเลขที่ของคุณ คุณก็จะมีสิทธิ์โทรเข้ามาร่วมเล่นเกมกับทางรายการของเราได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด 10 แผ่นป้าย ภายใน 10 แผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ 5 กล่อง กล่องเล็กอีก 5 กล่อง เราจะทำการคละแผ่นป้ายทั้งหมดแล้วเลือกมาเพียง 3 แผ่นป้าย พิธีกรจะเปิดเฉลยให้ 1 แผ่นป้าย และคุณผู้ชมทายต่ออีก 2 แผ่นป้าย ว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก หรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ หากตอบถูกทั้งหมด คุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัล 1 ครั้ง และแผ่นป้ายรางวัลทั้ง 5 ใบ มีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ 2 กล่อง มูลค่า 450 บาท เสื้อที่ระลึกจากทางรายการ เงินสด 1,000 บาท เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก มูลค่า 2,200 บาท และถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดจำนวน 2,000 บาท เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ 026922818 ถึง 9
เอาละครับรับชมรับทราบกติกาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเราจะเริ่มทำการเขย่าแล้วก็ล้วงลูกปิงปองนะฮะ
ล้วงเลยฮะ
เราจะดูว่าเมื่อวานนี้ได้หมายเลข3ไปวันนี้ได้หมายเลขอะไรนะครับหยิบมาแล้วครับผม
ครับ โซมา
เป็น เลข0ครับผม
โอ้โห
ครับผม
หมายเลข0 นะครับ
หมายเลข 0นะฮะนี่หมายเลข0
โอ้โห จับลูกปิงปองมาเพิ่งเจอนะครับเนี่ย
ครับผม
ใครมีเลข0ในบ้านเลขที่โทรเข้ามาได้เลยนะครับถ้าไม่มีอย่าโทรเสียเวลาเปลืองตังค์ด้วย
ครับ ครับ
สายแรกน่าจะมาแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ช่อผกาค่ะ
ชอบปากกาจากจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพอยู่แถวไหนครับเนี่ย
ลาดพร้าวค่ะ
ราดพร้าวบ้านเลขที่
40ค่ะ
40 ไม่มีศูนย์เนี่ย
40 40ก็เลข 0ไง้
โอ 40นะครับเล่นเลยนะครับ ป้ายแรกครับเจนิฟูดกล่องเล็กป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กองใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะ
ของใหญ่นะขอใหญ่นะครับเป็น
ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่
ครับผมโอ้โห
เป็นกล่องเล็กครับคุณชอบปากกาไม่ได้นะฮะวางสายสนิทด้วยขอบคุณมากสวัสดีครับสายต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ธัญพัฒน์ค่ะ
ธัญพัฒน์จังหวัดอะไรครับ
มีนบุรีค่ะ กรุงเทพ
มีนบุรีนะบ้านเลขที่ครับ
110ค่ะ
110โอเคนี่มีศูนย์เมื่อกี้มี10นี่มีศูนย์ของแท้ <laughs> เล่นเลยนะครับ ป้ายแรกครับ เจนี่ฟูดกล่องเล็กป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะ
ใหญ่นะฮะใหญ่หรือไม่ขอใหญ่ครับเอาเล็กอีกแล้ว
ขอให้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เป็นกล่องเล็กไม่ได้นะครับวางสายสนิทด้วยขอบคุณมากสวัสดีครับโทรเข้ามาได้เลยนะฮะ 026922818 ถึง 9 นะครับแต่ถ้าอยากสุขภาพดีก็หันมาดื่มเจนี่ฟู้ดนะฮะสั่งช่วงเวลานี้ทีมงานหยองลูกหยีส่งถึงบ้านเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
สว่างครับ
สว่างจากจังหวัดอะไรครับ
อุทัยธานีครับ
อุทัยบ้านเลขที่
160ครับ
160นะไม่กล้าพูด10เลยทีนี้เห็นไหมตรงศูนย์อย่างเดียว เล่นเลยนะครับ ป้ายแรกครับ เจนี่ฟูดกล่องใหญ่นะครับป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กครับ
กล่องเล็กนะ
เล็กหรือไม่นะฮะเป็น
กล่องเล็กโอ้โห
ใหญ่ครับผมแหมไม่ถูก
เป็นกล่องใหญ่นะครับไม่ได้วางสายสนิทด้วยขอบคุณมากสวัสดีครับโอ้โห สามสายยังไม่มีใครตอบถูกนะครับเล่นง่ายๆกับพวกเรานะฮะป้ายเจนี่ฟูดเรามี10ป้ายข้างๆก่อนไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ปียรัตน์ค่ะ
ปิยนัทจากจังหวัดอะไรครับ
ตากค่ะ
จังหวัดตราด
ตากค่ะกอไก่ค่ะ
ตากเนาะอ๋อตากอ๋อบ้านเลขที่ครับ
110ค่ะ
110
110บ้านเลขที่เดียวกับเมื่อกี้เลย110เหมือนกันแต่อยู่คนละที่
คนละจังหวัด
เล่นเลยนะครับ อ้าว เจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
เจนี่ฟูดกล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะ
เล็กนะขอให้เล็กนะครับ
ขอให้เล็กโอ้โห
อ้าวใหญ่อีกแล้วครับโอ้โหวันนี้
เป็นกล่องใหญ่ครับไม่ได้จริงๆนะครับวางสายสนิทด้วยนะฮะขอบคุณมากสวัสดีครับโอ้โหสี่สายยังไม่มีใครได้เลยนะครับ
วันนี้เฮงเฮง
เดี๋ยวดูซิว่าใครจะโชคดีนะฮะที่ตอบถูกสายแรกนะครับ 026922818 ถึง 9โทรมาร่วมสนุกกับพวกเราได้เลยนะครับ
ครับผม
มาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
นารีรัตน์ค่ะ
นารีรัตน์จากจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดอุทัยค่ะ
อุทัยบ้านเลขที่
169/34ค่ะ
169/34ไม่มีศูนย์นะคุณพี่ รับชมกติกาเราอยู่หรือเปล่าครับ ต้องมีศูนย์นะฮะต้องดูกติกาเราขออนุญาตตัดสายนะครับขอโทษจริงๆนะครับสวัสดีครับ
ไม่ได้งั้น ตัดสายเลยสวัสดีครับบางท่าน
คือร่วมสนุกกับพวกเราต้องดูกติกาของเราด้วย
นะฮะจะมีเลขศูนย์นะฮะอยู่มุมจอของท่านนะฮะ
ครับ ครับผม
มุมจอซ้ายมือของท่านนะฮะเพราะฉะนั้นแล้ว
คงไม่ทันแล้วพี่ต๋อง
ไม่ทันแล้วเดี๋ยวเราเบรกนะฮะพักดื่มเจนิฟูดสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแจกต้า
แจกซ่าฮาเฮ
เป่ากระหม่อมถ้าไม่ยอมรักนี้ระวังให้ดีนะพี่มีคาถาไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องใช้วิชา จะรัก
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
จะคอยแท้ๆไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือร่องใต้ พกติดตัวไว้ก็ตัวฉันใช่เลย ที่หูจะมีพี่ก็จะแค่ ที่ตาเธอแฉะพี่ก็ไม่อยู่
ออดแอดออดโอ้โหก็ต้องเต้นอย่างนี้
อ๋อ เอาแล้วครับ กลับเข้าสู่ช่วงแจกซ่าฮาเฮอีกครั้งนะฮะช่วงนี้ก็สนับสนุนเช่นเคยครับกับเครื่องดื่มเอนไซม์เจนิฟูดนะฮะบอกกติกาย้ำเตือนนะฮะต้องมีเลขศูนย์อยู่ในบ้านเลขที่
ครับ ครับ ต้องดูด้วยถึงจะเข้าใจเล่นเกมของเรา
นะฮะถ้าไม่มีเลขศูนย์อยู่ในบ้านเลขที่ของท่านนะฮะเราตัดสิทธิ์เหมือนสายเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
นะฮะ ครับต้องขออภัยด้วย
ครับผมอ่ะสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อจริงครับ
ดวงใจค่ะ
คุณดวงใจโทรจากจังหวัดอะไรครับ
ปทุมธานีค่ะ
ปทุมธานีอยู่แถวไหนจ๊ะ
คลองหนึ่งค่ะ
ของหนึ่ง
อยู่คลองหนึ่งนะอ้าวบ้านเลขที่จ้ะ
ค่ะ 309ค่ะ
309นะครับ
309 เบาเสียงทีวีด้วยนะครับ
เบาเสียงทีวีนะคุณดวงใจ
ค่ะ
แผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ ป้ายต่อไปเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กองใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะขอใหญ่นะคุณดวงใจโอ้โหเล็กครับโอ้โห
อ๋อเล็กครับผมไม่ถูกนะฮะไม่เป็นไรครับพรุ่งนี้โทรมาร่วมสนุกได้นะครับวางหัวให้สนิทด้วยนะฮะมาอีกหนึ่งสายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อจริงครับผม
สุทธิพงศ์ครับผม
สุทธิพงษ์ใช่ไหมฮะ
ชุมพรเนี่ยชุมพร
ครับผม
จังหวัดอะไรครับ
ชุมพรครับผม
นะผมจำได้ผมจำได้
ขาประจำนะฮะบ้านเลขที่ครับสุทธิพงษ์
9104
91/04นะฮะมีศูนย์ครับแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่อง
ครับ
เล็ก ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
ของเล็กครับผม
กล่องเล็ก
เล็กนะขอให้เล็กเอาละ
เอาแล้ว สายนี้มีสิทธิ์ลุ้นนะฮะแผ่นป้ายสุดท้ายครับเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กล่องใหญ่ครับผม
ใหญ่นะขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่เอาละ
อ้าวใหญ่จริงๆด้วยโอ้โหสายนี้สุภาพบุรุษนะฮะอ้าวมีของรางวัลครับเจนิฟูด1 2 3 4 5แผ่นป้ายไหนครับ
เอาหมายเลข5
หมายเลข5นะ
เป็นอะไร
ใกล้ๆผมเลยนะขอให้เจอในพลขอให้เจอในพลขอให้เจอในพลโอ้โห
เป็นอะไรเป็นอะไรเป็น อ้าว
โอ้โห
แม่ ถูกเป๊ะเลยนะฮะดีใจด้วยครับคุณสุทธิพลจากชุมพรนะฮะรับเงินสด 2,000 บาทจากนายพลคนขอนแก่นนะครับให้ชื่อที่อยู่ให้กับทีมงานด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับอ้าวสายต่อไปครับสวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
ชื่อจริงครับ
นิรันดร์ครับ
นิรันดร์นะฮะ จากจังหวัดอะไรครับ
ชัยนาทครับ
ชัยนาท
ชัยนาทนะฮะบ้านเลขที่ครับนิรันดร์
190
190
190นะฮะ190 อ้าวแผ่นป้ายแรกครับเป็นเจนิฟูดกล่องเล็ก
อ่ะเล่นเลยเล่นเลย
ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
เล็กครับ
เล็ก
เล็กขอให้เล็กโอ้โหใหญ่แล้ว
อ้าวใหญ่ครับคุณนิรันดร์แม่ไม่ถูกนะฮะไม่เป็นไรพรุ่งนี้โทรมาร่วมสนุกได้ใหม่นะวางหัวสนิทด้วยนะฮะสายต่อไป 026922818 ถึง 9 นะครับสุขภาพดีนะฮะ อ่ะมาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อจริงครับ
ชื่ออุดรครับ
คุณอุดรนะฮะจากจังหวัด
นครนายกครับ
นครนายกโอ้เมื่อวานนี้ก็โทรมา
ทำไมไม่อยู่อุดรอ่ะชื่ออุดร
แกย้ายมาแถวนี้
อ๋อย้ายมา
บ้านเลขที่ครับ
20ครับ
20
20 20นะฮะมีนะฮะอ้าวคุณอุดรครับแผ่นป้ายแรกเป็นเจนพุทธกล่องใหญ่ ป้ายต่อไปเป็นเจนพุทธกล่องเล็กหรือเจนพุทธกล่องใหญ่ครับ
กองใหญ่ครับ
ใหญ่นะ
ใหญ่นะขอให้ใหญ่เอาละ
อ้าวใหญ่ เอาละแผ่นสุดท้ายครับได้ลุ้นนะฮะเป็นเจนพุทธกล่องเล็กหรือเจนพุทธกล่องใหญ่ครับ
กองเล็กครับ
ของเล็กนะขอให้เล็กครับอ๋อ
เล็ก อ๋อแม่วันนี้สุภาพบุรุษนะโชคดีมากเลยอ่ะเหลือเจนพุทธ1
เอาละ ครับ
2 3 4แผ่นป้ายไหนครับคุณอุดร
กอง3ครับ
3 นะ
3 3
ในพันหรือเปล่า
มาดู
3เต้าเต้าแนวโอ้โหเป็นไงนี่ครับ
อ๋อนะก็ได้รับกาแฟนาโนคอฟฟี่2กล่องมูลค่า450 บาทครับคุณอุดรให้ชื่อที่อยู่กับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ 026922818 ถึง 9 ครับสุขภาพจะดีนะครับเราขอแนะนำครับเอนไซม์เจนิฟูดนะฮะรักษาไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานความดันโรคตับโรคไตนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าสั่งซื้อโดยตรงนะครับที่หมายเลขของพี่หยองลูกหยีครับ 080 022 4545 จัดส่งฟรีทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับ
ครับไม่เชื่อก็ลองสั่งไปทานดูนะครับ
เนี่ยรับรองนะครับท่านที่เป็นความดันนี่ปวดไขปวดกระดูกเนี่ยรับรองหาย
โอ้โหหายหมดหายหมด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยเสียงดังฟังชัดชื่ออะไรคะ
นุจรีค่ะ
นุชบุรีศรีราชาปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
นุจรีค่ะ นุจรีค่ะ
อ๋อไม่ใช่ศรีราชาที่สี TOA
<laughs> โทรจากจังหวัดอะไรครับนุจรี
โคราชค่ะ
โคราช
โคราชเอ้าอำเภอ
ปากช่องค่ะ
อีกแล้วไง
ปากช่องทำไม
ปากช่องนี่มีทุกวันเลขอะไรเขาก็มี
<laughs>
ครับ
204ค่ะ
204
204ด้วยเอาละครับอ่ะนุจรีครับแผ่นป้ายแรกเป็นเจนฟูดกล่อง
อ่ะ
เล็ก ป้ายต่อไปเป็นเจนฟูดกล่องเล็กหรือเจนฟูดกล่องใหญ่
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่หรือ
ใหญ่นะขอให้ใหญ่เอาละ
เอ้าใหญ่ด้วยได้ลุ้นป้ายสุดท้ายครับเจนฟูดกล่องเล็กหรือเจนฟูดกล่องใหญ่ เล็กหรือใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
เล็กนะ
เล็กนะขอให้เล็กขอให้เล็กอ้าวใหญ่ครับอ๋อ
เอาใหญ่นะฮะ แม่ไม่ถูกครับคุณนุจรีนะฮะ ปากช่องก็ชมมันเยอะนะแฟนคลับของเรานะฮะต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะมาอีกแล้วหนึ่งสายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
อยู่บนเครื่องบินว่าเสียงดัง สายหลุด
สายหลุดเลยนะฮะ
โอ้ไม่น่าทักเขาเลยอ่ะ
เปิดมาทักกันสายหลุดแกไอเลยเมื่อกี้
อ๋ออะไรอ๋อไอแล้วสายหลุด
ไอก็เลยสายหลุดเลย
ครับ
นะฮะ 026922818 ถึง 9ครับยังพอมีเวลานะฮะรีบโทรกันเข้ามานะครับวางหัวสนิทสำหรับสายที่แล้วด้วยนะฮะ นี่ฮะคุณนุจรีวางหูสนิทหรือยังนะครับ เอามาแล้วสวัสดีครับ
มาแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อจริงคอ
ชื่อโสพีค่ะ
คุณโสพีนะ
โสพี
อยู่จังหวัดอะไรครับ
จันทบุรีค่ะ
โอ
หายไปนานเลยจันเนี่ย
้อยู่จันทร์อยู่ไกลมาหายไปนานมากเลยตอนนี้นะโอ้ยนี่ผลไม้เนาะ
โทรติดครั้งแรกค่ะ
ติดครั้งแรกเลย
โอ้ติดอะไรด้วยอยู่อำเภออะไรจ๊ะ
อยู่ เนี่ยค่ะอำเภอโป่งน้ำร้อนนะคะ
โป่งน้ำร้อน
โป่งน้ำร้อนโอ้เดี๋ยวนี้ผลไม้จันทร์กำลังโอ้โหนะทุเรียนนะเงาะเงอะนะ
เยอะมาก
เอาละ
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่ครับ
100/3ค่ะ
โอ้โห 02 ตัวเลย
100 ทับ อ่ะเล่นเลย
เล่นเลยนะฮะแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องนี่กล่องเล็กครับผมแผ่นป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็ก
เล็กนะครั้งแรกเราอยากให้ได้โอ้โห้
โอ ยเป็นกล่องใหญ่ครับโสพีไม่เป็นไรนะพรุ่งนี้โทรมาร่วมสนุกได้ใหม่นะ จากจันทบุรีนะใครที่อยากจะส่งผลไม้มาให้กับทีมงานนะฮะโดยน้องเบนเนี่ยโหหิวมากเลยทุเรียนนะ
นี่ทุเรียนหมอนข้างของเรานะ
เอาหมอนรองรถไฟไปก่อนไหม 026922818 ถึง 9 ครับโทรกันเข้ามาของวาเรียวมีเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ครับนี่ออกสองป้ายนะเนี่ยโอ้โห
แค่ 2ป้ายเองแล้วสุภาพบุรุษล้วนๆเลยนะฮะ
มาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อจริงครับ
อัธพงศ์ครับ
ชื่ออะไรนะครับ
อัธพงศ์ครับ
อัตพงศ์
อัตพงศ์นะ อยู่ที่ไหนลูกจังหวัดอะไร
ลพบุรีครับ
ลพบุรีนะ บ้านเลขที่ครับ
100
100
100ทับ มีทับไหม
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มีทับไม่มีอะไรอยู่ข้างบน
100 นะ แผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ อัตพงศ์ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
ใหญ่
ใหญ่นะ
ใหญ่ขอให้ใหญ่เอาละ
เอ้าใหญ่แผ่นสุดท้ายครับเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
เล็ก
เล็กขอให้เล็กอ๋อ
เอ้าใหญ่นะครับโอ้โหไม่ถูกนะอัตพงศ์พรุ่งนี้โทรมาใหม่นะฮะเดี๋ยวเฉลยป้ายที่เหลือนะฮะเวลาหมดแล้ว
ไม่ทันแล้วด้วย
ป้ายที่หนึ่งครับนี่เงินสด 1,000 บาทอยู่นี่
นี่เจนี่ฟู้ดกล่องเล็กมูลค่า 2,200 บาท
และนี่ฮะเจนิฟูด2ก็เป็นเสื้อนะฮะที่ระลึกจากทางรายการของเรา
เสื้อแจ็คเก็ตนะฮะหน้าร้อนใส่แล้วก็จะร้อนอบผิวไปด้วย
นะ ครับผม กันแดดกันแดด
วันนี้เวลาหมดเวลาขอบคุณเจนี่ฟู้ดผู้สนับสนุนหลักของเรา
ครับผมพรุ่งนี้มาร่วมสนุกกับเราได้ใหม่
และ ครับผมขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านทุกสายทุกอำเภอทุกจังหวัดเลยนะครับ
นะฮะ ครับ
รายการดีๆอย่างนี้นะฮะจันทร์ถึงศุกร์ 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ
ครับวันนี้ต๋องชวนชื่นครับ
ผมเชษฐ์เชิญยิ้มนะครับ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนโชคดีเป็นใช้พวกใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะรักจะคอยดูแล จะคอยแท้แค่ไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือร่องใต้ พกติดตัวไว้ก็ตัวฉันใช่เลยขี้หูจะมีพี่กอด